วิจัยเรื่องการใช้ชุดการเรียนปริศนาคำทายเพื่อส่งเสริมทักษะการสื่อสารแบบวัจนภาษาของเด็กปฐมวัย ผู้วิจัย นางสาวชริญญา วงค์ปิง และนางสาวอมีณา กมลพันธ์ ที่ปรึกษาวิจัย อาจารย์พวงผกา ปวีบำเพ็ญ สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งลำปาง ที่มาและความสำคัญ 1. การเรียนรู้ภาษาของเด็กเล็กเกิดขึ้นเมื่อเด็กอยู่ในบริบททางสังคม นั่นคือ เมื่อเด็กอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีการสนทนาพูดคุย ที่มีความหมายกับตัวเด็ก ซึ่งเด็กจะได้ฟังมากและเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ มากขึ้น 2. ปริศนาคำทายเป็นกิจกรรมที่สามารถช่วยพัฒนาทักษะด้านภาษาไทยให้แก่เด็กได้ อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้เล่นรู้จักคิด รู้จักหาคำตอบ และยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้บุคคลเป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนช่างสังเกต กล้าเสี่ยง กล้าเดา และกล้าที่จะคิด มีความละเอียดถี่ถ้วน รู้จักหารูปแบบ ปริศนาคำทายจึงเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ใช้ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ทางภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้ทางภาษาโดยเฉพาะด้านการสื่อสาร 3. ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะนำปริศนาคำทายมาใช้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ให้กับเด็ก ซึ่งผู้วิจัยเชื่อว่าวิธีการดังกล่าวจะช่วยส่งเสริมด้านการสื่อสารของเด็กปฐมวัย เพื่อให้เด็กมีความเข้าใจความหมายของคำ การปฏิบัติตามคำสั่ง การบอกชื่อสิ่งต่างๆ และการเล่าเรื่องได้อย่างเหมาะสมตามวัย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการสื่อสารแบบวัจนภาษาของเด็กปฐมวัยก่อนและหลังที่ได้รับจากการใช้ชุดการเรียนปริศนาคำทาย กลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้เป็นเด็กนักเรียนชายและหญิงอายุระหว่าง 3-4 ปี ที่กำลังศึกษาอยู่ในชั้นก่อนวัยเรียน ประจำปีการศึกษา 2562 ภาคเรียนที่ 2 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับหมาก ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง จำนวน 25 คน แต่นำมาวิเคราะห์ 20 คน คิดเป็นร้อยละ 80 เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย แผนการจัดกิจกรรมปริศนาคำทายจำนวน 1 แผน ใช้ระยะเวลาในการประกอบกิจกรรมปริศนาคำทาย 30 นาที รูปแบบของปริศนาคำทายปรับให้มีความสอดคล้องและเหมาะสมสำหรับเด็กปฐมวัย ปริศนาคำทายจะเกี่ยวกับ 4 สาระที่เด็กควรรู้ คือ 1. เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก 2. เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่สิ่งแวดล้อม 3. ธรรมชาติรอบตัวเด็ก และ 4. สิ่งต่างๆ รอบตัวเด็ก เช่น เส้นผม โรงเรียน ตำรวจ คุณหมอ สุนัข ดอกมะลิ กรรไกร นกหวีด และดินสอ โดยการจัดกิจกรรมปริศนาคำทายให้กับเด็กปฐมวัย จะช่วยให้เด็กได้ฝึกทักษะการสื่อสาร และช่วยให้เด็กได้มีทักษะการสื่อสารที่ดีขึ้น แบบทดสอบวัดทักษะการสื่อสารแบบวัจนภาษา ใช้สำหรับทดสอบการสื่อสารแบบวัจนภาษาก่อนและหลังการจัดกิจกรรม โดยใช้รูปแบบทดสอบความสามารถทางด้านการสื่อสารแบบวัจนภาษาของเด็กปฐมวัย มีลักษณะเป็นการทดสอบแบบ Oral Test เป็นการถามตอบรายบุคคล เพื่อทดสอบความสามารถการสื่อสารแบบวัจนภาษาจำนวน 8 ข้อ โดยเลือกจากสาระที่เด็กควรรู้หมวดละ 2 ข้อ โดยครูประเมินความสามารถจากผลที่เกิดขึ้น วัดได้จากพฤติกรรมของเด็กที่แสดงถึงความสามารถการสื่อสารแบบวัจนภาษา โดยลักษณะแบบทดสอบเป็นการให้คะแนนดังนี้ 3 คะแนน เด็กบอกชื่อและลักษณะที่สอดคล้องกับภาพมีรายละเอียดครบถูกต้อง เช่น ชื่อ ส่วนประกอบ 4 ส่วน 2 คะแนน เด็กบอกชื่อและลักษณะที่สอดคล้องกับภาพได้บางส่วน เช่น ชื่อ ส่วนประกอบ 2 ส่วน 1 คะแนน เด็กบอกชื่อ แต่ไม่สามารถบอกลักษณะที่สอดคล้องกับภาพได้ 0 คะแนน เด็กบอกชื่อและลักษณะที่สอดคล้องกับรูปภาพไม่ได้ การดำเนินการวิจัย การวิจัยครั้งนี้เก็บรวบรวมคะแนนโดยให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนและหลังทดลอง โดยใช้ชุดแบบทดสอบวัดความสามารถเพื่อพัฒนาด้านการสื่อสารแบบวัจนภาษาของเด็กปฐมวัย ในกิจกรรมโดยใช้ชุดปริศนาคำทาย 20 ชุด เมื่อทำการทดลองแล้วให้กลุ่มประชากรทำแบบทดสอบ และนำผลที่ได้จากการทดสอบก่อนและหลังการทดลอง ไปวิเคราะห์ผล แล้วนำมาเสนอในตารางผลการวิจัย การวิเคราะห์ข้อมูล 1. สถิติที่ใช้ทดสอบสมมติฐานการวิจัย ใช้วิธีการทางสถิติแบบ T-test Dependent 2. หาค่าเฉลี่ยพื้นฐานของคะแนนก่อนและหลังเรียน 3. หาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนก่อนและหลังเรียน สรุปผลการวิจัย ตารางเปรียบเทียบความสามารถก่อนและหลังเรียนชุดปริศนาคำทายโดยจำแนกเป็นรายข้อดังนี้ จากตารางสรุปได้ว่า หลังการจัดกิจกรรมการใช้ชุดการเรียนปริศนาคำทายเพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการสื่อสารแบบวัจนภาษาของเด็กปฐมวัย มีความสามารถสูงกว่าก่อนจัดกิจกรรมอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ .01 ผลการวิจัย เด็กปฐมวัยที่ได้รับการจัดกิจกรรมการใช้ชุดการเรียนปริศนาคำทาย มีความสามารถในการสื่อสารแบบวัจนภาษาสูงกว่าก่อนการจัดกิจกรรมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .01.
อภิปรายผลการวิจัย 1. เด็กปฐมวัยหลังได้รับการจัดกิจกรรมโดยใช้ปริศนาคำทาย มีความสามารถด้านการสื่อสารแบบวัจนภาษาสูงขึ้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะการใช้ปริศนาคำทายเป็นการจัดประสบการณ์ตรง ที่เปิดโอกาสให้เด็กแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางภาษา เปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงออกอย่างอิสระในสภาพการณ์ที่เป็นจริง จากการได้ฟังคำถามปริศนาคำทายที่ใช้คำคล้องจองสัมผัสกัน ทำให้จำง่าย ไพเราะ ทำให้เข้าใจความหมายของคำ และยังได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินอีกด้วย ขณะที่เด็กฟัง ต้องใช้สมาธิตั้งใจจดจำประเด็นที่ได้ยิน คิดหาคำตอบ สามารถพูดคำตอบที่มีความหมาย พูดแต่งประโยคเป็นคำพูดง่ายๆ ให้ผู้ฟังเข้าใจ ฉะนั้นครูจึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยกระตุ้น คอยชี้แนะ ชมเชย ให้เด็กได้แสดงออกอย่างอิสระในด้านการฟังและการพูด โดยการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้ตามความสนใจของเด็ก จะช่วยส่งผลให้การเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข 2. เด็กปฐมวัยหลังได้รับการจัดกิจกรรมโดยใช้ปริศนาคำทายที่มีความสามารถด้านการสื่อสารแบบวัจนภาษาสูงขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ว่าหลังการจัดกิจกรรมโดยการใช้ชุดปริศนาคำทายเด็กปฐมวัยที่มีความสามารถในการสื่อสารแบบวัจนภาษาที่สูงขึ้นกว่าก่อนการจัดกิจกรรมดังนี้ ความสามารถในการสื่อสารแบบวัจนภาษาหลังการจัดกิจกรรมโดยใช้ชุดการเรียนปริศนาคำทายปรากฏว่า หลังการจัดกิจกรรมเด็กมีความสามารถด้านการสื่อสารแบบวัจนภาษาสูงขึ้นกว่าก่อนการจัดกิจกรรม เพราะปริศนาคำทายเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้ฟังจากการสนทนาพูดคุย ได้รับการพัฒนาการใช้ภาษา ช่างสังเกต ช่างคิด ฉลาดเฉลียว ในการฝึกปัญญา การให้เด็กได้ปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกัน ในการทำกิจกรรม เช่น การแสดงท่าทางประกอบ ฟังและพูดปริศนาคำทาย คิดหาคำตอบ การเล่าเรื่องเกี่ยวกับคำตอบ ในภาพปริศนาคำทาย ดังนั้น จากการที่เด็กได้เรียนรู้จากการใช้ชุดปริศนาคำทาย ช่วยส่งผลต่อความสามารถด้านการสื่อสารแบบวัจนภาษาที่สูงขึ้น ข้อเสนอแนะ 1. การส่งเสริมการสื่อสารแบบวัจนภาษาของเด็กปฐมวัย ครูต้องให้อิสระแก่เด็กได้ใช้ความคิดอย่างอิสระและเข้าใจความพร้อมของเด็ก สิ่งสำคัญคือ ครูควรสร้างกำลังใจและกระตุ้นให้เด็กกล้าแสดงออก 2. การจัดกิจกรรมให้แก่เด็ก โดยใช้ชุดการเรียนปริศนาคำทาย ครูต้องคำนึงถึงศักยภาพและความพร้อมของเด็ก ไม่ให้เกิดความเครียด ยกย่องชื่นชมเด็ก ครูลดบทบาทลงเปิดโอกาสให้เด็กอย่างเต็มที่ 3. ในการใช้ชุดการเรียนปริศนาคำทายสำหรับเด็กปฐมวัยนั้น ครูต้องสร้างปริศนาคำทายที่ง่ายและเหมาะสมกับเนื้อหาที่จะสอน เพื่อให้เด็กรู้จักคิดในการคาดเดาคำตอบ ควรจะเป็นคำถามที่กว้าง เป็นคำคล้องจองสั้นๆ จะเหมาะสมสำหรับเด็กวัยนี้ เพราะจะทำให้เด็กจดจำและเข้าใจง่าย การนำเสนอวิจัยของดิฉันก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมและรับฟัง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ